One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะราศีสิงห์และราศีกันย์นะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงเรื่องการงานของราศีสิงห์และราศีกันย์ประจำเดือนเมษายนพ.ศ. 2567 นะคะ เหมือนเดิมจิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่นะคะ เดี๋ยวมาดูดวงให้กับราศีสิงห์กันก่อนแล้วค่อยดูดวงให้กับราศีกันย์นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าภาพรวมนะ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนในเดือนเมษายนสำหรับราศีสิงห์ค่ะไพ่บอกแบบนี้ค่ะ การงานของคุณประสบความสำเร็จไหม 50-50 ในเรื่องของการทำงานในเดือนนี้ถือว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นเป็นคนสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน แต่ตัวคุณเองอาจจะพบเจอความอึดอัดด้วยนะคะ แล้วก็ คนเก่าๆลูกค้าเก่าๆคนที่เคยร่วมงานกันจะมีอิทธิพลต่อคุณมาก และคุณจะได้รับการสนับสนุนจากคนเก่าๆนะคะ เป็นพลังงานดีๆจากคนที่คุณเคยร่วมงานด้วยนะคะ จะถือว่าดีมากและคุณก็ค่อนข้างโดดเด่น แต่ว่าให้ระวังค่ะไพ่บอกว่าการทำงานของคุณนะ ให้ระวังมากๆเลยเรื่องเอกสารสัญญาต้องรอบคอบ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ แต่ว่าเดือนนี้ให้ทำใจนะ การค้าการขายหรือธุรกิจหรือผลงานอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง คิดว่าจะได้กำไรอาจจะขาดทุน คิดว่าจะขาดทุนอาจจะก็ประมาณนั้นประมาณนี้นะคะก็คือไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ให้ระวังเรื่องเอกสาร มีเรื่องให้ตัดสินใจ แต่ว่าคุณอยู่ในจุดที่โดดเด่น และได้พลังจากลูกค้าเก่า หรือคนที่ร่วมงานเก่าๆของคุณเนี้ย ดีมากสำหรับคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำงานร่วมกับคนเก่าๆ องค์กรเก่าๆ เจ้านายเก่าๆ ลูกค้าเก่าๆ จะส่งผลดีกับคุณมากๆในช่วงเดือนนี้ เพราะฉะนั้นให้อดทนนะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญา เดือนนี้ต้องอดทนนิดนึงนะคะ ผลผลิตหรือผลกำไรหรือผลงานอาจจะไม่เข้าตาเท่าไหร่นัก ให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาให้ดีด้วยค่ะ แต่ว่าในเรื่องของการทำงานกับคนเก่าๆ หรือลูกค้าเก่าๆนั้นดีมากนะคะงั้นมาดูกันต่อว่า แล้วคนที่ร่วมงานกับคุณ คนที่ต้องดีลงานกับคุณส่วนใหญ่แล้วเขามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง บรรยากาศในการทำงานเกี่ยวกับผู้คนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ไพ่คนเก่าๆขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือถ้าคุณค้าขายหรือทำธุรกิจ คนเก่าๆคุณต้องรักษา connection ไว้นะ คนเก่าๆให้ความเมตตา เห็นไหมยื่นดอกไม้ให้ คนเก่าๆให้ความเมตตานะคะ ช่องทางออนไลน์ถือเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็เรื่องของ การที่คำพูดคำจานะถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานเนี้ยคำพูดคำจา ดีมาก คำพูดคำจาดีพูดเล่นพูดคุยกันแต่ว่าให้ระวังเรื่องของการผิดใจเพราะคำพูดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองในส่วนของความสัมพันธ์กับคนทำงานถือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีพัฒนาความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ดีพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เราดีลงานได้ดีมากบรรยากาศในการทำงานค่อนข้างดีถึงแม้เราจะรู้ว่าการงานของเราอาจจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จเพราะระยะเวลาเพราะปัจจัยต่างๆเรารู้อยู่แล้วแต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการประชาสัมพันธ์คือดีมากเรื่องนโยบายการวางแผนถือว่าดีมากประสบความสำเร็จดีนะคะคนรอบตัวถือว่าดีมากสานความสัมพันธ์ได้เรื่อยๆลูกค้าเก่าดี คนเก่าๆที่เคยทำงานร่วมด้วยดีมีโอกาสในการทำงานคนรอบตัวยื่นโอกาสมาให้คุณหรือคุณได้โอกาสในการทำงานจากคนรอบตัวเพราะฉะนั้นนะคะทุกที่ที่คุณไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของงานมีโอกาสอยู่ในนั้นคุณทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเลยนะราศีสิงห์คะ มันจะเป็นผลดีกับคุณเพราะนั้นผู้คนต่างๆมีผล ต่อการทำงานของคุณและโอกาสในอนาคตของคุณนะในเดือนเมษายนมาดูกันต่อค่ะว่าไพ่จะแนะนำราศีสิงห์เนี่ย ว่าควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการงานนะคะไพ่แนะนำไว้อย่างนี้ค่ะสำหรับราศีสิงห์นะคะไพ่แนะนำว่า ราศีสิงห์คะ การทำงานของคุณคุณเป็นคนที่โดดเด่นมีความรู้ความสามารถ การที่คุณทำงานคุณประสบความสำเร็จทุกคนร่วมยินดีไปด้วยเวลาที่คุณประสบความสำเร็จคุณมีแนวโน้มประสบความสำเร็จสูงเพราะความรู้ความสามารถความโดดเด่นของคุณเนี้ยสูงมากโดยเฉพาะงานออนไลน์ งานประชาสัมพันธ์งานบริหารงานนโยบาย งานประชาสัมพันธ์คือดีมากนะคะงานพวกนี้เหมาะกับคุณมากในเดือนเมษายนนะคะงานเกี่ยวกับการพูดก็ดีไพ่บอกว่าคุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกขัดแย้งอยู่บ้างกับบางคนกับบางกลุ่มแต่คุณไม่ต้องกลัว คุณพุ่งเข้าหาเลยเพราะนั่นคือโอกาสที่ทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองหรือได้รับโอกาสดีๆนี่คือคำแนะนำจากไพ่เพราะฉะนั้นความหงุดหงิดที่มีต่อคนอื่นๆหรือคนรอบตัวหรือสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณหงุดหงิดนะบอกไว้ได้เลยว่าหงุดหงิดคือโอกาสพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะสำหรับราศีสิงห์ไพ่บอกแบบนี้ถือว่าการทำงานอยู่ในช่วงของการที่ต่อสู้แล้วกันเป็นเดือนแห่งการต่อสู้นะคะเท่าที่ดูแล้วนะคะในรูปแบบของคุณเองนะคะซึ่งเป็นรูปแบบเฉพาะตัวมากเลยคนเก่าๆถือว่าดีมากสำหรับคุณนะคะ มาดูในส่วนของราศีกันกันบ้างนะคะว่าการงานของราศีกันเนี่ยในเดือนเมษายนพ.ศ. 2567 เป็นอย่างไรบ้างนะคะเหมือนเดิมค่ะได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วราศีกันคะมาดูกันค่ะว่า ในเดือนเมษายนนะเป้าหมายของคุณเป็นอย่างไรบ้างสำเร็จไหมในเรื่องของการงานเดือนเมษายนราศีกัน ในแต่ละวันของคุณนะในเดือนเมษายนเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมาก นิ่งๆเรียบๆแต่เข้าเส้นชัยแน่นอนสำหรับราศีกัน แถมยังมีคนที่อำนวยความสะดวกรู้สึกว่าทำอะไรไปเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรเท่าไหร่ ทุกอย่างเป็นไปด้วยความสะดวกนะ 100% คือทำงานประสบความสำเร็จ การอำนวยความสะดวกก็ดีไปแบบชิลชิลอ่ะไปแบบชิลล่อนชิวไปเลย คนอื่นเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้ ฉันเข้าเส้นชัยแล้วค่ะ อย่างง่ายๆ สบายๆ มีคนสนับสนุน มีคนคอยช่วยเหลือ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีคนอำนวยความสะดวกนะ จะไปทางไหนก็มีคนปูทางไว้ให้ เพราะฉะนั้นประสบความสำเร็จแน่นอน คุณเนี่ย เป็นลักษณะของการที่ไม่ได้ด้วยเลขเอาด้วยกล ตรงไหนที่มันดูจะมีปัญหาปุ๊บ คุณมีวิธีจัดการอย่างแยบยลทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะราศีกัน ถือว่าดีเดือนนี้ประสบความสำเร็จแน่ๆ อะไรที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ในแต่ละวันในแต่ละเดือนเดือนนี้นะ ประสบความสำเร็จแน่แม้คุณจะอยู่ท่ามกลางความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับใครเลย คุณอาจจะรู้สึกว่ารอบตัวของคุณเนี่ยความคิดเห็นไม่ตรงกับคุณหรือเขาเหล่านั้นขัดแย้งกันอย่างวุ่นวาย แต่พอเป็นคุณ ที่ขอความช่วยเหลือหรือจะทำอะไร มันประสบความสำเร็จโดยอัตโนมัตินะคะ แต่ว่ามีนิดนึงในเดือนเมษายนคุณประสบความสำเร็จทุกอย่างนะราศีกัน แต่ว่าในใจลึกๆ คุณรู้สึกว่างานคุณทำประสบความสำเร็จ แต่คุณยังมีเป้าหมายอื่นอีกที่คุณยังไม่ได้เริ่มทำและคุณรู้สึกว่าอยากทำมันจังเลยอะแต่ยังไม่ได้เริ่มทำเลยรู้สึกท้อแท้ในใจ รู้สึกผิดหวังในใจลึกๆ ที่ยังไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างเลยนะคะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าแม้งานจะประสบความสำเร็จแค่ไหนทำไมคนเหล่านั้นจึงไม่หันมามองคุณบ้าง ว่าคุณมีความรู้ความสามารถ แต่ว่ามันเป็นลักษณะของการที่มันประสบความสำเร็จ แต่ว่ายังไม่คือกลับไม่ได้รับความโดดเด่นอะอารมณ์ประมาณนี้ในเดือนเมษายนเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนราศีกันมีอะไรอยู่ในใจ แต่ว่าการทำงานเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะราบรื่นนะคะเอามาดูกันในส่วนของผู้คนรอบตัวบ้างนะคะว่าผู้คนรอบตัวของราศีกันในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ราศีกันพยายามทำนิ่งๆ ราศีกันพยายามเป็นผู้ใหญ่นิ่ง ดูเชิง รอดูว่าสิ่งต่างๆ รอบตัวจะเป็นอย่างไร ทำไมราศีกันต้องทำอย่างนี้ในเดือนเมษายน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งสีเทาหักหลังคดโกงทิ่มแทงกันแหลกลานโดยที่ราศีกันเป็นผู้ดู ลบกันไป เดี๋ยวฉันนั่งดูเอง ประมาณนี้ พยายามจะไม่เข้าร่วมในสนามรบนี้ นี่คือราศีกันในเดือนเมษายน แทงกันยับค่ะ เท่าที่เห็นเพราะอะไร The Devil ก็มา 10 ดาบก็มา นินทาว่าร้าย คดโกง เลื่อยเก้าอี้ มีทุกสิ่งอย่าง กฎระเบียบเอามาเล่นกันนะคะ กฎระเบียบที่ทำให้อึดอัดทำงานไม่ได้ ทำให้วุ่นวาย ทำให้ป่วน คุณอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้หมดเลย แต่ สิ่งที่คุณทำคือ นิ่งไว้ รอดูใครจะแพ้ใครจะชนะ ใครจะทำอะไรบ้าง คุณไม่ลงไปเล่นนะคะ คุณไม่ลงไปเล่นกับสนามรบนั้นเลยทำให้คุณทำงานได้อย่างราบรื่นและสะดวกสบายอย่างที่บอกท่ามกลางความขัดแย้ง คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของงานได้ง่ายมาก เพราะคุณนั่งดูคุณไม่ลงไปเล่นกับเขานะคะ ฉลาดมากราศีกันในเรื่องของงานนะ มาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีกันควรทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ฉลาดแบบนี้ไม่ต้องแนะนำแล้วมั้ง มาดูค่ะไพ่บอกว่าเรื่องบางเรื่องแก้ไขไม่ได้ เรื่องบางเรื่องแก้ไขไม่ได้ต้องปล่อยมันไป คุณแค่พัฒนาตัวเองให้งานมันดีขึ้น พัฒนาตัวเองเข้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้วิธีลอมชอม ใช้วิธีค่อยๆพูด ค่อยๆเจรจา เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ คุณมีสิ่งที่คุณจะต้องทำให้สำเร็จและต้องการในเรื่องของงานคุณอยู่เหมือนกัน แต่คุณใช้วิธีค่อยๆฟัง ค่อยๆปรับ ค่อยๆจูน นี่คือสิ่งที่คุณควรทำให้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าปัญหาบางปัญหาไม่ต้องไปยุ่งกับมันอย่างที่คุณทำน่ะดีแล้วค่ะ อันนี้ไพ่มาบอกเหมือนสนับสนุนสิ่งที่ราศีกันทำว่ามันถูกต้องแล้วนะ เพราะปัญหาบางปัญหาแก้ไม่ได้จริงๆนะคะ ถ้าชอบคลิปเกี่ยวกับการงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์นะคะ จะได้ทำออกมาเรื่อยๆ ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วยขอบคุณค่ะ